ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อราคา Bitcoin และ Altcoins เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ตลาดคริปโตกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่งราคาของ Bitcoin ได้ทะลุระดับสำคัญ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ไปแล้ว ขณะที่ Altcoins อย่าง Ethereum, Solana เอ็กซ์ อาร์ พี และเหรียญสำคัญอื่นๆ ก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น เรามาดูกันว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อราคาคริปโตเดือนนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคในเดือนสิงหาคมนี้ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอีกตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ และมีโอกาสสูงที่ เฟดอาจลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน สร้างบรรยากาศเชิงบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตอีก ทั้งอัตราเงินเฟ้อสหรัฐ เริ่มชะลอลงอย่างชัดเจนเหลือเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้นักลงทุนกลับมาเชื่อมั่นและกล้าเข้าถือคริปโตเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามภาษีนำเข้าที่สูงขึ้นระหว่างสหรัฐกับประเทศคู่ค้าบางแห่ง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่อาจกดดันเศรษฐกิจและสร้างความผันผวนในอนาคตได้ตาช่างสอง นโยบายรัฐบาลสหรัฐและกฎระเบียบด้านคริปโต เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่สำคัญมาก เพราะรัฐบาลสหรัฐ เริ่มสนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตอย่างเป็นทางการ เอส อี ซี อนุมัติให้มีกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin และ Ethereum แบบสปอต พร้อมกับอนุญาตให้นักลงทุนสามารถรับเหรียญจริงแทนเงินสดได้โดยตรงส่งผลให้มีเม็ดเงินจากสถาบันไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตอย่างมหาศาลนอกจากนี้ยังมีกฎหมายสำคัญที่ประกาศใช้แล้วอย่าง Genius เอ ซี ที ซึ่งกำหนดให้ Stablecoin ต้องสำรองด้วยเงินดอลลาร์ในอัตราส่วนหนึ่ง หนึ่ง ช่วยเพิ่มความชัดเจนทางกฎหมายอย่างมาก อีกทั้งคดีสำคัญของ Ripple กับ เอส อี ซี ก็สิ้นสุดลงแล้ว โดย Ripple ยอมจ่ายค่าปรับและ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ถูกพิจารณาเป็นหลักทรัพย์ส่งผลให้ราคา เอ็กซ์ อาร์ พี พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว สาม แนวโน้มตลาดคริปโตและเหรียญหลัก ตลาดคริปโตเข้าสู่ช่วงขาขึ้นเต็มตัวในเดือนสิงหาคมนี้ มูลค่าตลาดรวมแตะระดับสูงสุดใหม่ สี่ ดอลลาร์ล้านล้าน โดยเฉพาะ Bitcoin ทำสถิติราคาสูงสุดตลอดกาลที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ดอลลาร์หนุน โดยเงินทุนจากกองทุน อี ที เอฟ ขนาดใหญ่ เช่น BlackRock และ Fidelity ซึ่งมีเงินทุนไหลเข้าทะลุวันละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ส่วน Altcoins อย่าง Ethereum ก็มีราคาพุ่งทะลุ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ หลังจาก อี ที เอฟ Ethereum ได้รับอนุมัติ และเครือข่ายอัปเกรดสำเร็จ ส่งผลให้นักลงทุนเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ขณะที่ Solana ฟื้นตัวจากอดีตราคาและปริมาณซื้อขายกลับมาเพิ่มสูงขึ้นชัดเจน ด้าน เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ปรับตัวขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังสิ้นสุดคดี Ripple versus เอส อี ซี นักลงทุน จึงจับตา Altcoins อย่างใกล้ชิด พร้อมแนวโน้มเงินทุนไหลออกจาก Bitcoin สู่ Altcoins อย่างต่อเนื่อง สี่ พฤติกรรมนักลงทุนรายใหญ่ เดือนนี้เราสังเกตเห็นพฤติกรรมสะสมเหรียญอย่างเข้มข้นจากวาฬ Bitcoin โดยเฉพาะในช่วงที่ราคายังไม่พุ่งทะลุแนวต้านสำคัญวาฬ Bitcoin เข้าซื้อเพิ่มถึง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บี ที ซี ในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาและยังคงซื้อเพิ่มต่อเนื่องสถาบันการลงทุนรายใหญ่ เช่น MicroStrategy และกองทุนต่างๆ ก็เข้าถือ บี ที ซี เพิ่มขึ้นเช่นกันปัจจุบัน